สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ ชวนชมรถอีโคคาร์สภาพสวยๆ1ใน100มาฝาก 1 คันนะครับ สภาพสวยเดิมไม่เคยชนปี 2016 ครับ Nissan Almera นะครับ อีโคคาร์มือเดียวป้ายแดงครับ ตัวนี้ Sportech ชุดแต่งรอบคัน เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ ช่วงล่างนิ่มๆ ขับใกล้ขับไกลขับได้ประหยัดขับได้ทั่วไทยแน่นอนนะครับ เป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะครับ ไม่เคยชน ไมล์แท้ประมาณ 120,000 กิโลเมตรนะครับ รถอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์สุดๆนะครับ วันนี้จัดโปรโมชั่น 199,000 บาทนะครับ ผ่อน 4,100 โดยประมาณผ่อนได้ 6 ปีนะครับ เครดิตดี รอรับรถไปใช้งานได้เลยครับ รถสวยสภาพสมบูรณ์สุดๆนะครับ หาเอาไปใช้งานนะครับ มาชมมาเช็คดูรถทดลองขับนะครับ ภายในสวยเบาะหนังสภาพงามนะครับ ใหม่ๆเลยครับ หาใช้งานนะครับ ราคาอีโคคาร์นะครับ คันนี้สวยน่าจับจองเอาไปใช้งานนะครับ บริการจัดส่งทั่วไทยจัดไฟแนนซ์ให้ได้ทั่วไทยนะครับ รับประกันรถสวยจริงไม่จกตานะครับ ภายในเบาะหนัง center lock แอร์แบ็ก ABS นะครับ ตัวนี้เลยมาฝากให้กับสมาชิกนะครับ ชอบใช่มาชมมาเช็คดูรถทดลองขับ คันนี้บอกเลยครับ คุ้มและก็ไม่ผิดหวังแน่นอน รถสวยสภาพงามจัดๆแบบนี้นะครับ ใครที่ชอบเข้าใจอยากได้รถใช้งานประหยัดทนทาน อัลเมร่าทนทานมากๆนะครับ คันนี้สภาพราคาสุดคุ้มเลยครับ ราคาปี 2016 เปิดราคา 199,000 บาทนะครับ กับโปรโมชั่นนี้นะครับ ไมล์แท้แน่นอน รถสวยสภาพเกรด A ไม่เคยชน น็อตไม่ขยับหน้าเดิมท้ายเดิม ยางใหม่ภายในสวย ไมล์แท้ 124,000 กิโลเมตรนะครับ เรียกว่าถ้าใครกำลังหาอีโคคาร์ประหยัดทนทานใช้ง่ายสบาย ไม่ต้องไปถึงรถไฟฟ้าก็ได้นะครับ ใช้อีโคคาร์น้ำมันเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกให้กับสมาชิกที่ชอบความประหยัด และก็ใช้ได้ยาวๆแน่นอนนะครับ ที่แน่นอนคือ อัลเมร่ากว้างแล้วก็ทนนะครับ ในกลุ่มของ อีโคคาร์ถือเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ผมนำเสนอบ่อยๆ เพราะว่าได้พื้นที่ได้ความทนทานและก็ประหยัดนะครับ ไม่ต้องไปถึงรถไฟฟ้านะครับ ใช้อีโคคาร์ท่านก็ประหยัดได้เลยครับ ผ่อนเบาๆ ผ่อนชิวๆ เพราะว่าเติมน้ำมันไม่แพง เอาเงินมาผ่อนก็สบายครับ เดินทางใกล้ไกลไปได้ตลอด เดินทางสะดวก ฝนตกแดดออกไปได้ทั่วไทยครับ